เขาว่าดีก็ว่าดีเขาว่าไม่ดีก็ว่าฝ่ายปกครองท้องที่ทั้งในายกผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแค่เห็นลูกหลานเลิกยาเสพติดลุงก็มีความสุขแล้วนะครับเพราะวันนี้ที่เรามาคือบ้านโนนกลางตําบลบ้านแพรนะครับอำเภอคูเมืองเรามาด้วยกันเนี่ยวันนี้มา,าด้วยส่วนราชการหลายส่วนทั้งฝ่ายท้องที่ฝ่ายท้องถิ่นท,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 ทางโรงพยาบาลครูเมืองสาธารณสุขอำเภอนะครับทาง ตำรวจสพคูเมืองด้วยนะครับมาก็ให้ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยได้มารวมตัวกันแล้วก็ออกมาทอดผ้าป่าโดยการมาเขียนรายชื่อนะครับผู้มีพฤติกรรมในพื้นที่หมู่บ้านว่าครอบครัวไหนนะครับนายกนายขอมีพฤติกรรมเสพมีพฤติกรรมจําหน่ายมีท่านพระคุณเจ้าซึ่งเป็นสูนมจิตใจของพวกเราชาวบ้านนวลกลางนะครับเป็นสกีพยาน ท่านก็จะมาให้ธรรมะให้ข้อคิดนะครับแล้วในส่วนของชาวบ้านเนี่ยเราได้มาพูดถึงเรื่องของพิษภัยยาเสพติดนะครับมีทางตำรวจมาพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายทางโรมเจบาลารกูเมืองเอยสาสุขอำเภอเอยนะครับมาให้คําแนะนําเรื่องของพิษภัยต่างๆก็หลังจากวันนี้ไปนะครับรายชื่อทั้งหมดที่ได้มาทีมตําบลน,นะครับจะทําการตรวจสอบเป็นระดับแรกก่อนนะครับมีการไปดูรายชื่อครับบางบางท่านเขียน คนแก่หรืิจกเชื่อเล่นใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปดูว่าคนนี้ใช่ไหมในพื้นที่เราครับ 2. นะครับ,รบเมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วนี่คณะตำบลจะส่งรายชื่อให้กับทางอำเภอครับผู้ใหญ่ก็จะมาประชาสัมพันธ์หมู่บ้านให้ลูกบ้านเข้าใจว่าที่เราทํากิจกรรมนี้ขึ้นมานี่เพื่อดึงลูกหลานออกจากยาเสพติดนะครับคือต้องให้ผู้ปกครองยอมรับก่อนว่าที่เราทําเราไม่ได้กันแค่อย่างใครนะครับ เราทาเพื่อที่จะดึงลูกหลานที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดออกมาจากตรงนั้นนะครับทุกคนก็เข้าใจนะครับพอเข้าใจแล้วเราลงมามันก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านครับในส่วนนี้ในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งนะคะที่ทราบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดมาตลอดทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านและก็ในครอบครัวนะคะซึ่งมันเป็นหาที่ รุนแรงขึ้นมาทุกวันซึ่งนะับวันนี้รัฐบาลหรือหน่วยงานมีโครงการดีๆที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้มีความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่จะให้หมดสิ้นเพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานและชาวบ้านในอนาคตต่อไปภายภาคหน้านะคะแล้วก็หวังว่าโครงการนี้คงจะเป็นโครงการที่ดีๆแล้วก็ยั่งยืนตลอดไปค่ะ